Biztosuccess TV.
คุณ ตอบคำถามใกล้ตัวเหล่านี้ได้หรือไม่
หมาหอนเพราะอะไร A ง่วง B เหงา C เห็นผี
แล้วโรงเรียนใดจะได้เป็นอัจฉริยะพันธุ์ใหม่
Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ Presented by Bangchak Group
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณ Workpoint นะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็พี่ตานันท์นะเราเจอกันทีมาร่วมรายการโดยเฉพาะนะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับว่าตั้งแต่เด็กนะครับผมก็ดูทีวีรายการเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์เกมโชว์เนี่ยมันเป็นการ เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ผมเองก็มาเรียนสาขาวิทยาศาสตร์ แล้วผมก็คิดว่าก็มีเด็กหลายคนสมัยก่อนเนี่ยได้ดูรายการต่างๆเหล่านี้แล้ว แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับแล้วมาเรียนสายวิทยาศาสตร์เป็นวิศวกร เป็นสถาปนิกนะครับเป็น หมอเป็นนายแพทย์ต่างๆ แล้วผมคิดว่า ใน 30 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยเราเติบอย่างก้าวกระโดด เพราะว่ามี เด็กที่มีคุณภาพไปเรียนสาขาวิทยาศาสตร์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเติบใหญ่นะครับผ่านมา 30 ปีนะครับหลังๆ ถึงแม้ประชากรเราเพิ่มขึ้น แต่ผมเข้าใจว่าคนความสนใจใน STEM STEM ก็คือ Science วิทยาศาสตร์นะครับ Technologies Engineering หรือวิศวกรรมนะครับ แล้วก็ Mathematics หรือคณิตศาสตร์เนี่ยความ สนใจในด้านนี้ลดน้อยลงนะครับเลยคิดว่าน่าจะมีรายการนะครับที่จะให้เด็กเก่งๆเนี่ย มีเวทีได้แสดงนะครับแล้วมีเวทีที่จะได้สื่อสารนะครับทำงานกันเป็นทีม ขณะเดียวกันก็จะเป็น inspiration หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เด็กรุ่นต่อๆไปเนี่ยได้ดูแล้วอยากจะเก่งเหมือนพี่ แล้วสุดท้ายคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน สายวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่ซึ่งจะเป็น ฐานรากที่สำคัญนะครับที่จะสร้างประเทศต่อไปนะครับ ก็เลยมาหารือกับทางด้าน Workpoint ซึ่งเป็นต้องเรียกว่า เจ้ายุทธจักรทางด้านเกมโชว์นะครับ มาช่วยซึ่งก็สามารถทำให้รายการเนี่ยเป็นรายการที่ทุกคนดูได้นะครับ ชาวบ้านดูได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีแอบแฝงถึง ศาสตร์ต่างๆนะครับที่เราอยากจะสื่อสารออกไปนะครับก็คิดว่านะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการครบรอบ 40 ปีของบางจากเองนะครับที่เราจะเรียกว่า regenerate new generations หรือ regenerate STEM generations หวังว่าใน Gen A นะครับ Gen Alpha เนี่ยจะเป็น Gen ที่เป็น STEM Gen STEM เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็คือเยาวชนใน STEM ใช่ไหม gen ใหม่เนี้ย gen ของเรา gen ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราววิทยาศาสตร์ เรื่องราวคณิตศาสตร์ต่างๆ บางคนก็บอกโอ้โหมันไกลตัวบางคนฉันไม่ชอบเลยคำนวณต่างๆเหล่านี้แต่จริงๆมันคือเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกับสิ่งต่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมค์การยืนแล้วทำไมเมื่อยเหงื่อทำไมออกอธิบายโดยความเก่งของเด็กๆต่างๆ เหล่านี้ถูกคัดเลือกมาคำตอบเขาอาจจะฟังดูแล้วเป็นผลการคำนวณอาจจะฟังยาก แต่ผลออกมามันเป็นอย่างนี้นะเมื่อเป็นโจทย์ที่เราตั้งขึ้นในรายการเนี่ยจะเป็นคำถามที่ใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลอตเตอรี่ทำไมไม่ถูกสักทีอะไรเงี้ยมันมีแชนอยู่เท่าไหร่เขาอธิบายเขาก็มีวิธีคำนวณแล้วจะเห็นความเก่งของเขา แต่ผลจะรู้เลยว่าโอ้โอกาสมันมีมากมีน้อย เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ Workpoint ในการที่จะเป็น เอาสิ่งที่ใกล้ตัวใกล้ตัวคืออะไร อาจจะเป็นเรื่องราวข่าวเด่นข่าวดังในปัจจุบันนี้เอาเรื่องราวต่างๆที่เรารู้จักเป็นสิ่งดีๆ ในเหตุการณ์ต่างๆ เอาเรื่องต่างๆที่เราเคยสงสัยใช่ไหมแล้วก็มาเป็นคำถามต่างๆเหล่านี้ แต่มันไม่มีคำตอบ แต่ตอนมีคำตอบก็คือเด็กๆต่าง ๆ เหล่านี้เขาก็จะได้เห็นถึงเรื่องราวที่จะคิดนะแล้วก็อธิบายความอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นหาคำตอบได้ มันก็เป็นคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ทางคณิตศาสตร์ทางเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญนะที่ทางบางจากเห็นก็คือเรื่องราวของเยาวชนที่จะเติบโตไปเป็นผู้นำนะเพื่อจะทำให้สังคมดี สิ่งแวดล้อมดีพัฒนาการต่อไปดี
การครีเอทีฟโจทย์อะไรอย่างเงี้ยยากไหมครับพี่ตาเพราะว่าอ๋อ
โอ้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราเลยนะก็คือเอาสิ่งต่างๆที่ใกล้ตัวที่น่าสนใจก็เลยเติมบันเทิงไปนะก็เลยมาบวกกับตัวของความเข้มข้นทางด้านวิชาการ
ครับผม
ออกมาก็กลมกล่อม
ผลรางวัล
น่าชิม
รางวัลที่เด็กๆน้องๆจะได้เนี่ยพี่ตู่คะรางวัลคืออะไรบ้าง
อันนี้นี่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 
ครับก็ได้ถือโอกาสกราบบังคมทูลนะครับขอพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาเจ้านะครับซึ่งท่านก็พระราชทานมานะครับก็จะเป็นรางวัลเป็นถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาเจ้านะครับแล้วขณะเดียวกันใน 16 โรงเรียนนะครับซึ่งเป็น 16 โรงเรียนชั้นกะทิของประเทศไทยเนี่ยเราเอามาแข่งขันกันนะครับแพ้ตกรอบนะครับแล้วก็สุดท้ายจนกระทั่งได้ทีมสุดท้ายเนี่ยที่ 1 จะได้รางวัล 1 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับที่ 2 ก็มีรางวัลให้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึก 500,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็มีรางวัลนะครับใหญ่รออยู่แล้วก็มีถ้วยพระราชทานรออยู่สำหรับโรงเรียนที่เก่งที่สุดครับ
ครับพี่ตู่ครับทางบางจากเล็งเห็นอะไรความสำคัญของเยาวชนไทยฮะ
คือผมคิดว่า จริงๆนะครับ พอด้วยธรรมชาตินะครับพอเศรษฐกิจดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนี่ยธรรมชาติควรจะรักสบายมากขึ้นนะครับเด็กรุ่นใหม่เองบางเริ่มอาจจะเริ่มมองว่าเรียนอะไรที่สบายๆนะครับแล้วก็ขอให้มีรายได้เยอะนะครับ มีแอปขายของออนไลน์ได้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราต้องการสร้างพื้นฐานให้เด็กโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้คิดว่า ความสำคัญของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสำคัญนะครับมันสำคัญต่อทั้งตัวเองและก็ต่อประเทศนะครับ คนบางคนเนี่ยเกิดจากไม่มีอะไรเลยนะครับ มีพื้นฐานวิชาการวิทยาศาสตร์ที่ดีและสุดท้ายก็ต่อยอดมาครับอย่างพี่ตานะครับเป็นต้นผมเองก็มาจากไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเป็นสาขาวิชาที่สำคัญแล้วก็อยากจะให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยมีโอกาสได้พัฒนา skill set นะครับทักษะทางด้านนี้นะครับและเพื่อจะช่วยตัวเองนะครับแล้วก็ช่วยประเทศชาติด้วย
พี่ตาคะออกอากาศเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
โอ้นะฮะก็เป็นเดือนหน้านี้เลยนะครับ เมษาพุธนะพุธแรกของเมษาวันที่ 3 เลย2 ทุ่มเวลาที่กำลังจะอยู่กันทั้งครอบครัวเลยนะฮะก็ค้นหาคำตอบกับสิ่งต่างๆที่เอ๊ะเราไม่เคยมีคำตอบโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอสนุกไปได้ทุกเพศทุกวัยอย่าไปตกใจในชื่อเรียกที่เรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆรู้สึกไกลตัวแต่พอดูไปเอ๊ะมันใกล้ตัวมากเรามีคำตอบแล้วหรืออ๋อตรงนี้นี่เองลุ้นไปกับคำตอบคำถามด้วยสนุกมาก
ได้ครับโอเค
ค่ะ
อีกนิดนึงครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่ตู่ครับคาดหวังยังไงกับรายการนี้มั้งครับให้คนดูได้รับอะไร
ก็จริงๆผมคิดว่าถ้าต้องช่วยกันนะครับถ้ารายการสนุกก็ต้องช่วยกันดูช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกยังคุยกับพี่ตาว่าซีซั่นต่อไปอาจจะเข้มข้นกว่านี้นะครับมีรอบคัดเลือกมีรอบสุดท้ายต่างๆเหล่านี้นะ
กว่าจะได้มากว่าจะได้แข่งนะ
ใช่ใช่ในลักษณะนั้นนะครับก็มาช่วยกันดูช่วยกันเชียร์ครับแล้วก็ช่วยให้ลูกหลานเรานะครับมาศึกษา STEM ด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ